พิธีเจริญชัยมงคลคาถา รับพระบัญชาสมเด็จพระสังฆราช แต่งตั้งให้พระมงคลวัชรปริยัติ สอน รวิวณฺโณ ปธสี่ เจ้าอาวาสวัดสระแก้ว อำเภอพล จังหวัดขอนแก่น เป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค เก้า วันอังคารที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบสามนาฬิกา ณ ชั้นที่หนึ่ง พระมหาธาตุแก่นนคร อนุสรณ์สาธุชน วัดหนองแวงพระอารามหลวง ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น ประกอบพิธีเจริญชัยมงคลคาถา รับพระบัญชา สมเด็จพระสังฆราช แต่งตั้งให้พระมงคลวัชรปริยัติ สอน รวิวณฺโณ ปธสี่ เจ้าอาวาสวัดสระแก้ว เป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค เก้า โดยมีพระพรหมวชระเมธี เจ้าอาวาสวัดอรุณราชวราราม ราชวรมหาวิหาร เจ้าคณะภาค เก้า ผู้เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ พร้อมด้วย พระธรรมวชราจารย์ เจ้าอาวาสวัดมหาชัย พระอารามหลวง เจ้าคณะจังหวัดมหาสารคาม พระเทพวิสุทธิคุณ เจ้าอาวาสวัดหนองแวงพระอารามหลวง เจ้าคณะจังหวัดขอนแก่น พระเทพวชิระคุณาธาร เจ้าอาวาสวัดบ้านเปลือยใหญ่ เจ้าคณะจังหวัดร้อยเอ็ด พระราชประสิทธิคุณ เจ้าอาวาสวัดเทพปูรณาราม ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค เก้า พระราชพัฒนวชรบัณฑิต เจ้าอาวาสวัดธาตุพระอารามหลวง รองเจ้าคณะจังหวัดขอนแก่น พระมงคลปริยติธาดา เจ้าอาวาสวัดชัยศรี รองเจ้าคณะจังหวัดขอนแก่น พระมหาเสน่ห์ธรรมสิเนโห เจ้าอาวาสวัดโพธิ์ทอง รองเจ้าคณะจังหวัดขอนแก่น พระมหาจริตวชิรเมธี เจ้าอาวาสวัดเขื่อนอุบลรัตน์ รองเจ้าคณะจังหวัดขอนแก่น พระครูวิสุทธิธีรคุณ เจ้าอาวาสวัดศรีจันทร์ รองเจ้าคณะจังหวัดขอนแก่น พระเถรานุเถระ พระภิกษุสงฆ์ นางศิรดามาลาสาย วัฒนธรรมจังหวัดขอนแก่น ประธานฝ่ายฆราวาส ผู้แทนสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดขอนแก่น คณะศิษยานุศิษย์ และพุทธศาสนิกชนเข้าร่วมพิธี เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที พระพรหมวชรเมธี เจ้าอาวาสวัดอรุณราชวราราม ราชวรมหาวิหาร เจ้าคณะภาคเก้า จุดธูปเทียนเครื่องสักการะ หน้าบุษบก บูชาพระบรมสารีริกธาตุ เสร็จแล้วเข้ากราบสรีระสังขาร พระธรรมวิสุทธาจารย์ จากนั้นพระพรหมวชรเมธี เจ้าอาวาสวัดอรุณราชวราราม ราชวรมหาวิหาร เจ้าคณะภาคเก้า จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย และกราบถวายมุทิตาสักการะ พระมงคลวชิระปริยัติ เจ้าอาวาสวัดสระแก้ว ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาคเก้า นางศิรนามลาสาย วัฒนธรรมจังหวัดขอนแก่น ผู้แทนสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดขอนแก่น เข้าถวายสักการะ พระพรหมวชรเมธี เจ้าอาวาสวัดอรุณราชวราราม ราชวรมหาวิหาร เจ้าคณะภาคเก้า ศาสนพิธีกรอาราธนาศีล พระสงฆ์ให้ศีล เจ้าหน้าที่อัญเชิญพระบัญชา สมเด็จพระสังฆราช แต่งตั้งที่ปรึกษาเจ้าคณะภาคเก้า ประธานฝ่ายฆราวาส อ่านพระบัญชาสมเด็จพระสังฆราช พระสงฆ์ทั้งนั้นเจริญชัยมงคลคาถา
ตามมติมหาเถรสมาคมในการประชุมครั้งที่สามทับสองห้าหกเจ็ดเมื่อวันที่สามสิบมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จึงแต่งตั้งให้พระครูปริยัติสารโกศลสอนฉารยารวิวันโนอายุเก้าสิบพรรษาเจ็ดสิบวิทยาฐานะปริญญาธรรมสี่นักธรรมเอก วัดสระแก้วตำบลเก่างิ้วอำเภอพลจังหวัดขอนแก่น ที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดขอนแก่นเป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะภาคเก้า
จากนั้นถวายเครื่องไทยธรรม พระสงฆ์อนุโมทนา กรวดน้ำรับพร ทั้งนี้ได้เปิดให้คณะสงฆ์ คณะศิษยานุศิษย์ และพุทธศาสนิกชนจังหวัดขอนแก่นและต่างจังหวัดเข้าถวายมุทิตาสักการะ พระมงคลวัชรปริยัติ เจ้าอาวาสวัดสระแก้ว ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาคเก้า เป็นเสร็จพิธี และเวลา สิบห้านาฬิกา ณ ชั้นที่หนึ่ง พระมหาธาตุแก่นนคร อนุสรณ์สาธุชน วัดหนองแวงพระอารามหลวง ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น ประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์ เฉลิมพระเกียรติถวายพระพรชัยมงคล แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีพระเทพวิสุทธิคุณ เจ้าอาวาสวัดหนองแวงพระอารามหลวง เจ้าคณะจังหวัดขอนแก่น ผู้เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ พร้อมด้วย พระราชประสิทธิคุณ เจ้าอาวาสวัดเทพบูรณาราม ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาคเก้า พระมงคลปริยัติธาดา เจ้าอาวาสวัดชัยศรี รองเจ้าคณะจังหวัดขอนแก่น พระมหาเสน่ห์ธรรมสิเนโห เจ้าอาวาสวัดโพธิ์ทอง รองเจ้าคณะจังหวัดขอนแก่น พระครูวิสุทธิธีรคุณ เจ้าอาวาสวัดศรีจันทร์ รองเจ้าคณะจังหวัดขอนแก่น พระเถรานุเถระ พระภิกษุสงฆ์สามเณร นายยุทธพรพิรุณสาร รองผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น หัวหน้าส่วนราชการ พุทธศาสนิกชนเข้าร่วมพิธี เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที นายยุทธพรพิรุณสาร รองผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น จุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระรัตนตรัย และเปิดกรวยถวายราชสักการะ หน้าพระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เจ้าหน้าที่อาราธนาศีล ประธานสงฆ์ให้ศีล เจ้าหน้าที่อาราธนาพระปริตร พระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์ จากนั้นประธานสงฆ์นำผู้เข้าร่วมพิธี เจริญจิตตภาวนา ถวายเป็นพระราชกุศล พระสงฆ์อนุโมทนา กรวดน้ำรับพร เป็นเสร็จพิธี
อิมาหัง วิปัสสนา กัมมัฏฐานัง สมาธิยามิ ทุติยัมปิ อิมาหัง วิปัสสนา กัมมัฏฐานัง สมาธิยามิ ตติยัมปิ อิมาหัง วิปัสสนา กัมมัฏฐานัง สมาธิยามิ